ฟังจากพี่เหมือนกันครับ
นี่ครับก็คือว่า ตอนเรียนอยู่เนี่ยผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยละกันตอนช่วงท้ายๆที่ผมจะจบเนี่ย ผมก็เรียนได้ดีประมาณหนึ่งแล้วก็ อ๋อใช่ครับแต่เป็นเกียรตินิยมที่แบบพอดีเป๊ะเลยพี่เขาให้ต่ำสุดเท่าไหร่ผมได้เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ <laughs> คือ ตอน ปี 5กำลังจะทำ thesis เนี่ย thesis A เนี่ยจะได้เกียรตินิยมพอดีเป๊ะเลย ก็เลยตั้งใจมากก็ประมาณเนี้ยโอ้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้โอ้คล้ายกันมากชีวิตคือต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้แต่พอทำแบบร่างไปสักพักเฮ้ยทำไมแบบมันห่วยมากมากอะไรเงี้ยห่วยแย่มากๆเครียดมากทำอะไรไม่ถูกคือแบบโอ้กินไม่ได้นอนไม่หลับ 3-4 วันอะไรเงี้ย จนสุดท้ายต้องปลงว่าเฮ้ยช่างมันแล้วไม่ A ก็ไม่เป็นไรเกียรตินิยมไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องทำ part ที่เหลือให้มันดีที่สุดคือตอนนั้นก็พยายามตั้งใจทำสิ่งที่เหลือให้มันดีที่สุดโดย ยังไม่พอใจกับแบบตัวเองหรอกนะครับ พอตอน jury คือเวลา จะต้องเอาเพจติดบอร์ดแล้วก็อธิบายครับอธิบายให้อาจารย์ฟัง ผมก็พยายามนึกแต่ข้อดีละตอนนั้นข้อเสียนี้ต้องเก็บซ่อนนะ อาจารย์ แบบลุ้นในใจอาจารย์อย่าเห็นนะเว้ยอะไรเงี้ย อธิบายแต่ข้อดี ปรากฏอาจารย์ไม่เห็นข้อเสียเลยครับดีมากเลยเพราะว่าความตั้งใจในการทำเพจของผมนี่มันดีมากไงพี่ผมใส่เต็มร้อยซึ่งแบบ โอ้โหทุกคนเห็นยังอึ้งเลยอ่ะเพื่อนเห็นก็อึ้งผมเขียนตีบครึ่งเพจนี้ได้มั้ง แต่อันนี้มันไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขียนตีบ2 อิมครับ2 อิมต่อกันใหญ่ๆแล้วก็ มีรูปใหญ่ๆรูปหนึ่งแล้วก็มีรูปอิมหนึ่งอีก2รูป4รูปอะพี่เขียนด้วยสีโปสเตอร์ใหญ่ๆแล้วเพจผมเนี่ย render แบบฝนปากกาแบบ blotting พังไปหลายด้ามอ่ะคือตั้งใจมากๆใครเห็นเขาบอกโอ้มึงเอาแรงมาจากไหนวะมึงเอาแรงมาจากไหนแต่ว่าเป็นความตั้งใจผม
เอ้แล้วช่วงนั้นซ้อมเฉลียงด้วยป่ะ
ไม่ครับตอนนั้นขอเบรกเลย
ไม่ใช่
เฉลียงมันออกตอนปี4ตอน
memory ผมผิดตอนที่ฝึกงาน
ใช่ ใช่ตอนนั้นน่ะเฉลียง
ตอนที่ฝึกงานแล้ว
ครับ
ต้อง A19 ต้องไปดูทั้งออฟฟิศเลยเพราะกลัวไม่คนดู
สุภาเลต
พาเลทปรากฏว่าโอ้โหคนทะลักตอนนั้น เกียงขึ้นมายืนนิ่งๆไม่พูดอะไรเลย อะไรวะมันยังไม่พูดอะไรเลยนะ อ่ะโอเคก็คือสรุปว่าเกียงทำแล้วก็เหมือนที่ Stamp เขาพูดเลย
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจหรอกมันออกมาดี
มันออกมาดีแล้วคราวนี้พอมันออกมาดีทำงานจริงผมก็อยากจะทำอาชีพสถาปนิกให้มันดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนแรกๆก็เลยต้องไปทั้งสองแท่งก่อนเพราะอันหนึ่งเราก็ชอบแต่ว่าก็ต้องตั้งใจกับตัวเองเลยว่างานที่เราเรียนมาได้ดีนะเราต้องทำเป็นอาชีพหลักไอ้นี้เราไม่ได้เรียนมาเรามาแบบลูกทุ่งมาก เรียนดนตรีก็ไม่ได้เรียนแกะเพลงเล่นเองโน้ตรู้บ้างไม่รู้บ้าง อ่านโน้ต เอาโน้ตมาวางแล้วเล่นเลยเล่นไม่มีทางได้เลยพี่ก็ต้องนั่งไล่ทีละนิดแล้วก็ถึงขึ้นมาก็คือใช้วิธีแกะแบบลูกทุ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอันนึงอ่ะไม่ค่อยมั่นใจหรอกแต่ว่าชอบอีกอันนึงอ่ะมีความมั่นใจอยู่บ้างเพราะเรียนมา
แต่สมัยนั้นได้เงินเป็นแสนเลยนะทำเฉลียง
ครับ ถูกต้องถูกต้องผมมีเงินสร้างบ้านเพราะเฉลียงนะพี่
เงินเดือน 4,000 นะฮะ นึกภาพนะฮะจบสถาปัตย์จุฬาแบบเกียรตินิยมเงินเดือน 4,000
4,000 อันนั้นได้เป็นแสน
เล่นดนตรีเป็นแสนแล้วเขาทิ้งไป
ผมมีเงินสร้าง
โง่มาก
<laughs> ผมมีเงินสร้างบ้านเพราะเฉลียง
บ้านเสร็จแล้วก็โอเคละ
แล้วก็เลิกไป <laughs> บ้านเสร็จก็ตอนนี้ยังไม่มีบ้าน
หลังจากนั้นไม่มีเงินซื้ออะไรต่ออีกเลยนะคอนโดก็ไม่มีมีบ้านเป็นสถาปนิกมีเงินเหลือ
ยัง ไม่มีบ้าน
อย่าเลยเดี๋ยวเขา suffer เขารู้ว่าเรา suffer กันนะ
อย่างนี้แหละพอมันมีจุดบางจุดที่มันมากระทบจิตใจเราอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเรื่องความเป็นส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย คือชีวิตคนเรานี้ หนึ่งชีวิตกี่วันนะเพลงคุณ20,000
โอ้โห
ประมาณแค่20,000 วันเองพี่ผมก็รักที่จะเก็บความเป็นส่วนตัวของผม ซึ่งมีไม่กี่หมื่นวันเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วมั้งเนี่ยผมก็อยากใช้ชีวิตที่
ไม่ถึงนะรุ่นเราไม่ถึง
ไม่ถึงแล้ว
อาจจะ
นั่นแหละ
3-4 พันนั่นเอง
นั่นแหละ มันเลยยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าผมต้องไปทางนี้
ผมขออนุญาตขอพิธีกรคนใหม่ฮะกำลังปลงฮะ
เนี่ยผมต้องไปทางนี้แน่ๆ
Stamp ยังไม่ได้ตอบพี่
เพราะผมอยากมีชีวิตที่ความเป็นส่วนตัวของผมอีกประมาณไม่ถึงหมื่นวัน
อืม ทางสองแพร่งใช่ไหมครับ ผมว่าคือทุกคนจะรู้ในใจอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าเหตุผลมันทำให้เราต้องเลือก ก็ขึ้นอยู่ว่า แต่ผมมักจะบอกเสมอนะว่าไอการทำตามความฝันกับ คือตามสื่อทีวีมันจะบอกว่าเฮ้ยพวกเราลุกขึ้นมาเดินตามความฝันเว้ยนี่มันเท่มากเลยแต่จริงๆแล้วผมค่อนข้างนับถือ คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยอมทิ้งความฝันและทำงานที่มั่นคงเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเอง
ขอบคุณ
ผมว่ามันมีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับก็ ถ้าเกิดว่า ครอบครัวไม่ได้นีดเรามากหรือว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองสามารถส่งให้เราไปตามความฝันได้ก็ไปเถิดแต่ว่าถ้าเขายังนีดคนอยู่ก็ผมว่าครอบครัวสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ที่ผมพูดถึงทางสองแพร่งไม่ใช่ว่า เป็นบัญชีอยู่บริษัทนี้แล้วจะเป็นบัญชีบริษัทหนึ่งไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือเป็นบัญชีวันนี้แล้วอีกพรุ่งนี้จะเป็นเจ้าของคาแคร์หรือว่า วันนี้ เป็นนักกฎหมายแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเป็นกวี ใช่ไหมมันเป็นคือมันมีเขาเรียกว่าสองคนในร่างเดียวเพลงของใครนะ
นูโวครับ
สองคนในร่างเดียว
ใช่
ไม่เป็นสิ่งที่คุณพูดขอโทษพูดเรื่องตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตัวเองคล้ายๆเกี๊ยงแต่ผมเลือกตรงนั้นชัดเจนเลยหนึ่งความรู้ดนตรีเราก็ต่ำแล้วก็พอรู้บ้างแล้วก็
คือจริงๆงานถ้าผมไม่มีโอกาสนะครับผมว่าผมก็เป็นเหมือนพี่นี่แหละ ไอ้เรื่องดนตรีนี้มันเป็นโอกาสจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นอย่างแสตมป์มากมายนะฮะทางด้านดนตรีเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาไงพี่อย่างเช่นตอนเรียนอยู่เนี่ย มีคนมาชวนไปทำ พี่จิคนที่ให้โอกาสเยอะสุดคือพี่จิประภาสชนสลานนท์อยู่ดีๆก็ ชวนผมไปร้องเพลงประกอบโฆษณา
เขาบอกเหตุผลไหมเขาบอกเหตุผลไหม
ก็เห็นร้องได้ร้องที่หน้าคณะได้อะไรเงี้ย เห็นร้องหน้าคณะ
ตอนที่ผมก็มีพี่เขาชวนไปทำรู้ป่ะ
เหรอจริงแต่พี่ไม่ไปพี่ไม่
ไม่ตอนปีผมไม่ไปเพราะผมรู้ว่าเราเสี่ยวตอนปีสองผมร้องเพลง
อ๋อ
Bohemian Rhapsody เป็นภาษาไทย
โอ้แต่งเนื้อเองเลย
โดยไม่ต้องลดคีย์ ก็ละครของคณะพวกคุณยังไม่เข้าโอ้ยังไม่มีใครทันเลยในนี้ผมว่าทั้งห้องนี่ผมแก่สุดโอเค
อ๋อ
แล้วก็พี่ตู้ทำละครเรื่อง ตลกเจ็บตัวที่ AUA แล้วก็ทำ Bohemian Rhapsody เป็นภาษาไทย part หนึ่ง
ที่มีถุงเท้าเหม็นอะไรนะ
ถุงเท้าใช่ไหมผมเคย
เท้า
ถุงเท้า
ดู
น้ำค้างหูน้ำค้างไม่
เหม็น
เคยดูครับ
ลืมความตายอะไร
พวกเด็กสร้างบ้าน
ทำไมผมต้องร้องรู้ไหมเพราะว่า
เอามาทำใหม่
มันไม่มีใครร้องถึงเลย
อื
Bohemian Rhapsody ตอนแรกพี่เจี๊ยบอยากร้องก็ร้องไม่ถึง
ม
ผมก็เลยต้องร้องตอนนั้นกำลัง ช่วยแหวนหัดแหวนร้องเพลงอยู่
แหวนที่ติมาเนี่ยนะ
แหวนที่ติมาสุขุมธรเพราะแหวนเนี่ยเขากำลังเริ่มหัดร้องเพลงผมเป็นคนเล่นกีตาร์แล้วก็บอกให้แหวนนั้นเพราะว่ารู้จักกันเขาเป็นเด็กสตรีวิทย์ผมเป็นเด็กสวนกุหลาบก็ไอ้แหวนร้อง
ว้าว นั่นแน่
แหวนก็เป็นดรัมเมเยอร์ด้วย ร้องพี่ตู้บอกต้องเอาคนนี้เพราะมันสวยแหวนก็สวยสมัยนั้นแล้วก็ เราก็เริ่มมีติดหนึ่งแต่ว่า ติดหนึ่งสมัยผมมันไม่มีทางเลย มันไม่มีทางเลยติดหนึ่งสมัยนั้นไม่มีทาง
ครับพี่
เท่าที่ดูเหมือนพี่ ปิดกั้นโอกาสตัวเองมาก
ถูกต้อง
ตอนนั้นนะ
ผมว่า
ไม่ใช่แต่ผมกำลังจะพูดเพราะว่าเรากำลังพูดให้คนอื่นฟัง
ใช่ไหม จริงๆผมมองว่าเผลอๆพี่เขาเก่งกว่าพวกเราอีกนะตอนนั้น
ผมว่าวันนี้ถ้าจะมีร้องเพลงไม่ใช่พวกเราสองคนแล้ว
ใช่ไหม <laughs> ผมว่าพี่เขาเก่งกว่าเยอะเลย
ไม่ใช่เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่า คนบางคนตัดสินใจเร็วมาก คนบางคนเก็บไว้จนมันเกือบตกผลึกแล้วตัดสินใจ
มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจเร็วมากไม่คิดอะไรเลยคือเขาชวนก็ไป คือรายได้พี่
สร้างบ้าน
เรื่องจริงไม่ใช่ตอนนั้นเรียนอยู่ เงินคือฐานะทางบ้านก็ปานกลางไม่ได้มี เงิน support ให้มากมายเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการเรียนสถาปัตย์เนี่ยโอ้อุปกรณ์แพงมากใช่ไหมพี่ก็รู้ เฮ้ยอยากมีเงินเพื่อไปซื้อพวกนี้ airbrush เนี่ยอยากได้จังเลยจะเอามาเขียนปีกสวยๆอะไรเงี้ย เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่แบบเฮ้ยมีอะไรทำได้แล้วเราก็พอทำได้ทำเลย
เตรียมคำถามจากฟลอร์นะครับคำถามวันนี้หมดแล้วแล้วผมเองก็เริ่มไม่รู้จะถามอะไรแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็สองคนร้องเพลงสลับกันนะ
ผมว่าพี่ปุ๋ยเถอะผมจำได้ตอนไปสนามกอล์ฟพี่ปุ๋ยร้องเพลง BG
จำผิดแล้วคนละคน
ร้องเสียงแหลมๆใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมเสียงแหลมตอนนั้นตอนนี้พอโตแล้วเสียงมันทุ้ม
เสียงไก่หนกนะครับ คำถามจากฟลอร์ครับ
คำถามจากฟลอร์ครับมากันเองมาคุณจะไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้วที่จะ